ปู่ชอบบอกว่าการสวดมนต์ไหว้พระนั้น ถึงแม้เราจะออกเสียงหรือไม่ออกเสียงก็ตาม พวกเทพเจ้าเหล่าเทวดา เขามีหูทิพตาทิพย์เขาก็จะได้ยินเสียงที่เราสวดมนต์ไหว้พระด้วยพระสูตรต่างๆ บางสถานที่ก็ชอบบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร บางสถานที่ก็ชอบบทกรณียเมตตาสูตร บางสถานที่ก็ชอบบทมาติกา บางสถานที่ก็ชอบบทเมตตาสังนสูตร พอสวดถึงบทที่พวกเขาชื่นชอบแล้วก็ เขาจะพากันเปล่งเสียงสาธุการดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่ว เทวดาเขาจะพากันชื่นชอบเป็นอย่างยิ่ง เสียงอนุโมทนาของพวกเทพเจ้าเหล่าเทวดามีอานุภาพมาก จนทำให้แผ่นดินเฉพาะตรงที่เราอยู่นั้น เกิดการสั่นไหวขึ้นมาชั่วขณะ เทวดาเขามาแสดงปาฏิหาริย์ให้เรารับรู้ หากว่าเรามีจิตที่ละเอียดเป็นสมาธิบ้าง เราก็จะเห็นเขามาร่วมอนุโมทนากับเราด้วย อย่างหยาบๆที่พวกเราจะรับทราบได้ก็คือขนพองสยองเกล้าเป็นต้น ซึ่งอานิสงส์ของการสวดมนต์ไม่ได้มีแค่เทวดาจะมาอนุโมทนาบุญเท่านั้น แต่ถ้าเราสวดให้ดีสวดอย่างตั้งใจก็จะมีอานิสงส์มหาศาล หลวงปู่ชอบบอกเพิ่มเติมว่า เวลาสวดมนต์ไหว้พระอย่าพากันทำเป็นเล่น เห็นเป็นของสนุกคะนองปาก ธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นของสูง ควรค่าแก่การเคารพเป็นอย่างยิ่ง หากพากันเห็นเป็นของเล่นแล้ว ก็จะเป็นบาปเป็นกรรมกับตัวเอง นักปราชญ์ได้ยินท่านก็ตำหนิ เทวดาเขาก็พากันตำหนิ เวลาไหว้พระสวดมนต์ให้พากันตั้งใจสวดจริง ๆ เวลาสวดก็ให้มีสมาธิจดจ่อลงไปในบทหรือสูตรนั้นๆ มันถึงจะมีอานิสงส์เกิดขึ้นกับตัวเจ้าของ การสวดมนต์ไหว้พระเป็นการทำสมาธิไปในตัว บางทีข้ออรรถธรรมต่างๆ มันก็จะผุดขึ้นมาในขณะที่สวดมนต์ก็มี นี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมหลวงปู่ชอบจึงมักสวดมนต์อยู่เป็นประจำ พร้อมกับบอกให้ลูกศิษย์สวดมนต์อยู่เสมอ สาเหตุเพราะว่าในขณะที่เราสวดมนต์นั้น นอกจากเหล่าเทวดาจะมาร่วมอนุโมทนาบุญแล้ว ที่สำคัญคือขณะสวดมนต์ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ก็อาจจะเกิดข้ออรรถข้อธรรมขึ้นมาทำให้เกิดปัญญาเข้าใจธรรมะมากขึ้นก็ได้นั่นเอง ที่ผมนำเนื้อหานี้มาเผยแพร่ ส่วนหนึ่งก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ชอบการสวดมนต์ ส่วนตัวผมก็มีประสบการณ์ เริ่มต้นจากการสวดมนต์เน้นทางโลก สวดมนต์เรียกทรัพย์ต่างๆ แต่เมื่อสวดแบบตั้งใจไปนานๆ กลับกลายเป็นว่าความโลภกลับค่อยๆหายไป กลายเป็นรู้ข้ออรรถข้อธรรมต่างๆ เกิดปัญญามากขึ้น ส่วนตัวจึงมองว่าการสวดมนต์มีอานิสงส์มหาศาล ขอแค่สวดแบบตั้งใจ จะบทไหนๆก็ถือว่าเป็นประโยชน์แล้วนั่นเอง และสุดท้ายหากท่านชอบคอนเทนต์ธรรมะจากประวัติครูบาอาจารย์ที่ผมอ่านจากหนังสือทั้งเล่มแล้วมาสรุปให้ฟังแบบนี้ และอยากให้มีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไป ก็สามารถสนับสนุนเพจด้วยการอุดหนุนสินค้าต่างๆใน TikTok Shop ของผมได้เลย ยกตัวอย่างเช่นน้ำมันไพลทองขวดนี้ที่นอกจากจะมีส่วนผสมของน้ำอธิษฐานของคุณแม่บุญเรือนแล้ว ก็ยังได้นำพระพุทโธเหนือพรหมเนื้อไพลมาแช่ให้เป็นของศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย สามารถนำมานวดบรรเทาอาการปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกได้ ท่านใดที่สนใจสามารถสั่งมาทดลองใช้กันได้เลย แค่ทุกท่านอุดหนุนกันคนละชิ้น 2 ชิ้น ก็ช่วยให้ผมมีกำลังและปัจจัยในการทำคอนเทนต์ดีๆ